แพรรี่ไพรวัลย์มาแล้ว ดึงสติสังคมปมน้องไนซ์เชื่อมจิต แพรรี่ไพรวัลย์มาแล้ว ดึงสติสังคมปมน้องไนซ์เชื่อมจิตแจงยิบพระพุทธเจ้าสอนคนเป็นร้อยเป็นพันได้ยังไง วันที่ 16 ธันวาคม 66 นายไพรวัลย์วรรณบุตร หรือแพรรี่ไพรวัลย์อดีต พระมหาไพรวรวรรณโน พระนักเทศน์ชื่อดังโพสต์ข้อความถึงกรณีที่อาจารย์น้องไนซ์เด็กชายวัย 8 ขวบอ้างเป็นร่างอวตารองค์เพชรชรคัฒนาครนาครสามารถเชื่อมจิตได้โดยระบุว่าพระพุทธเจ้าก็สอนธรรมะด้วยการเชื่อมจิตนั้นว่า พระพุทธเจ้าสอนคนเป็น100เป็น1,000ได้ยังไงเครื่องหมายอัศเจรีสีดำตัวหนาประเด็นเรื่องที่ว่าพระพุทธเจ้าสอนธรรมอย่างไรในกรณีที่คนฟังมีอยู่เป็นร้อยเป็นพันท่านได้เชื่อมจิตไปสอนในสมาธิแบบที่มีคนกล่าวอ้างหรือไม่ดิฉันจะขอตอบให้แบบสั้นๆนะคะ เรื่องนี้ถ้าคนที่เคยศึกษาคัมภีร์ทางศาสนามาบ้างจะเข้าใจได้ไม่ยากเลยค่ะมีหลายที่ในพระสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสชมภิกษุบริษัทของท่านว่ามีกิริยาอาการงดงามมีความเคารพเป็นอย่างดีทั้งในตัวท่านและในพระธรรมที่ท่านเทศนาสั่งสอน ในสมัยพุทธกาลเวลาที่ภิกษุบริษัทท่านอยู่ในธรรมสภานะคะและท่านเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาทุกรูปจะต้องพร้อมใจกันเงียบเสียงค่ะนี่ในพระสูตรและอรรถกถาก็เล่าตรงกันเลยเป็นเรื่องของพุทธคารวตาและธรรมคารวตาคือการแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าและพระธรรม ในพระสูตรกล่าวถึงขนาดว่าแม้แต่เสียงจามและเสียงไอยังไม่มีเลยนะคะ ดังนั้นไม่ต้องพูดถึงว่าพวกภิกษุบริษัทเหล่านั้นจะพากันสนทนาหรือพูดคุยเรื่องอื่นใดๆต่อหน้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านตรัสเปรียบด้วยว่าถ้าท่านเงียบอยู่อย่างนั้นตลอดกับภิกษุบริษัทก็จะพากันเงียบอยู่อย่างนั้นจะไม่มีภิกษุรูปใดรูปหนึ่งกล้ายกเรื่องอื่นขึ้นพูดก่อนที่พระองค์จะแสดงธรรมนี่เป็นเรื่องของมารยาทและอาจาระของภิกษุในสมัยพุทธกาลนะคะ เรื่องนี้พระเจ้าอาชาตศัตรูก็เคยพูดถึงไว้อย่างอัศจรรย์พระทัยเมื่อคราวที่หมอชีวกโกมารภัจพาพระองค์ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าครั้งแรกที่อัมพวันคือที่อัมพวันเนี่ยพระพุทธเจ้าประทับอยู่กับภิกษุ 1,250 รูปแต่พอพระเจ้าชาติศัตรูไปถึงกลับเหมือนวัดร้างคือมันไม่มีเสียงเจี้ยวเจ้าหรือเสียงพูดคุยกันของภิกษุในอัมพวันนั้นเลย ความเงียบที่ว่านี้ถึงกับทำให้พระองค์สงสัยว่าตัวเองกำลังถูกลวงมาลอบปลงพระชนนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอาจาระและวัดปฏิบัติในการอยู่อย่างสมณะในสมัยพุทธกาลค่ะไม่ใช่เรื่องของความวิเศษอะไรเลยถ้าใครศึกษาคัมภีร์ทางศาสนามาบ้างจะทราบดีว่าพระพุทธเจ้าตำหนิการอยู่แบบคลุกคลีตีมงการเผยแผ่ศาสนาในยุคแรกจึงห้ามการไปทางเดียวกันสองรูปไงคะ นอกจากพระเจ้าชาติศัตรูก็ยังมีพระเจ้าปเสนทิโกลอีกพระองค์หนึ่งนะคะที่อัศจรรย์พระทัยกับอากัปกิริยาของภิกษุบริษัทของพระพุทธเจ้าอย่างที่เคยตรัสถึงเหตุที่ทำให้พระองค์มีความเคารพศรัทธาอย่างมากเหลือเกินในพระพุทธเจ้าและพระธรรมว่าสมัยใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมแก่บริตททั้งหลายอยู่ในบริษัทนั้นสาวกทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคเจ้าจะไม่มีเสียงจามหรือเสียงไอเลยเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงฝึกพระสาวกได้ดีแล้วอย่างนี้โดยไม่ต้องใช้อาชญาโดยไม่ต้องใช้ศาสตรา ข้าพระพุทธเจ้าไม่ทรงเคยได้เห็นบริษัทอื่นที่ฝึกได้ดีอย่างนี้นอกจากบริษัทในพระธรรมวินัยนี้คือแม้แต่พระองค์เองซึ่งเป็นกษัตริย์มีอำนาจมากก็ยังไม่อาจฝึกข้าราชบริพารไม่ให้พูดสอดขึ้นในระหว่างที่พระองค์กำลังตรัสอยู่ได้เช่นพระพุทธเจ้าเลย ดังนั้นการสอนธรรมกับคนจำนวนมากของพระพุทธเจ้าจึงเป็นเรื่องของการสื่อสารจำเพาะระหว่างพระองค์กับกลุ่มสาวกบริษัทที่ได้รับการฝึกหัดด้วยพระธรรมวินัยอย่างดีแล้วค่ะไม่ใช่เรื่องของการเชื่อมจิตหรือใช้เทคนิคทางอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่อย่างใด แต่ถึงอย่างนั้นนะคะการบอกว่าในธรรมสภามีภิกษุจำนวนมาก ก็ได้หมายความภิกษุจำนวนเท่านั้นทั้งหมดต้องเป็นผู้ได้ยินได้ฟังธรรมเท่ากันนะคะที่สำคัญในกรณีที่ทรงสอนธรรมกับคนทั่วไปเป็นจำนวนมากๆมันก็มีทั้งที่ตั้งใจฟังและไม่ตั้งใจฟังเป็นเรื่องปกติค่ะมีทั้งที่ฟังแล้วเข้าใจและบรรลุธรรมก็มีทั้งที่ฟังแล้วไม่เข้าใจและไม่บรรลุอะไรเลยก็มีไม่ใช่ว่าสอนได้ทั้งหมดบรรลุธรรมทั้งหมดไม่ใช่ค่ะต้องเข้าใจให้ชัดแบบนี้ก่อนนะคะเรื่องการสอนธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ใช่พูดส่งเดชไปเรื่อยแล้วก็ที่ยังขายอยู่ นั่นก็คือปลาอินทรีแดดเดียวปลาหวานเนื้อปลาอินทรีน้ำพริกหรือทุเรียนทอดฟังธรรมแล้วก็มาสั่งกันบ้างจบ